น้ำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับโอเล่ รักไกรเดชาครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ถึงอุบลครับ
ก็ที่อุบลที่เดิม
ครับ
แล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่บังซ้อมไฟต์นี้
ก็พี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันครับ
ก็พวกเนี่ยใครเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบหกจะเข้าสิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
หกสิบห้าครับ ก็ได้หมดครับ
วันนี้เราต้องมาเจอรุ่นพี่นะ
ครับ
ปาฏิหาริย์
ครับ
ยังไม่เคยเจอกัน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมต่อยพี่เขายัง
ก็ศึกษามาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
เขาครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์
อ่าต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรจะไปแก้ไขอาวุธเขาไปดีเนาะ
ครับผม ครับ
ล่าสุดเราไปต่อยไปที่
ที่สารคาม
อ่าวันนั้นต่อยกับ
พี่เพชรรุ่งเรืองครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ก็ร้อยสามสามเนี่ย
ร้อยสามสามก็เป็นวันนี้เลยแต่วันนี้เราได้กำไรปอนด์หนึ่ง
ครับ ครับ
พี่ก็ร้อยสามสองก็ร้อยสามสาม
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักสอบแล้ว
ก็เกินอยู่จุดแปดครับ
จุดแปดก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายภายนี้
ครับผม ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะรุ่นพี่เหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
สี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลัก
เจ็ดสิบแปดสิบครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลเอาฝากเชิญชวนแฟนครับ
ฝากแฟนมวยชาวอุบลช่วยเชียร์เป็นกำลังใจนะครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เอาวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับโอเค
ครับผม